คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายศัตรู กลับกลายเป็นครูผู้สอนวิชาลับสุดยอด ให้กับศัตรูคนนั้นซะเอง มันจะเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดมีรายงานด่วนเข้ามาว่า ระเบิดอัจฉริยะของสหรัฐ ที่อิสราเอลใช้โจมตี แต่ดันด้านไม่ระเบิด ตอนนี้มันไม่ได้นอนนิ่งอยู่ที่เลบานอนแล้วครับ แต่มันกำลังเดินทางข้ามพรมแดนไปนอนอยู่บนโต๊ะผ่าตัดของวิศวกรอิหร่านเรียบร้อยแล้ว งานนี้เพนตากอนถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะความลับมูลค่ามหาศาลกำลังจะถูกถอดรหัส และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข่าวลือเรื่องชิ้นส่วนของราชาแห่งระเบิดเจาะบังเกอร์ ก็อาจจะหลุดไปแล้วด้วย เรื่องนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามตะวันออกกลางไปตลอดกาลหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการความมั่นคงระดับโลก และอาจส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ที่เราติดตามกันอยู่ครับ ก่อนจะไปเจาะลึกถึงไส้ในของเหตุการณ์นี้ ผมอยากชวนทุกคนถอยออกมาดูภาพกว้างของสมรภูมิตะวันออกกลางตอนนี้กันก่อนครับ สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่ามีความตึงเครียดถึงขีดสุด การเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน ไม่ได้สู้กันด้วยกระสุนปืนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสงครามเทคโนโลยีครับ ฝั่งหนึ่งมีเทคโนโลยีล้ำสมัยจากโลกตะวันตก ส่วนอีกฝั่งก็มีความช่ำชองในการทำสงครามแบบกองโจรและสงครามไซเบอร์ ที่ผ่านมาอิสราเอลพยายามใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูง หรือที่เราเรียกกันว่า Precision Guided Munition เพื่อจัดการกับเป้าหมายสำคัญของฮิซบอลเลาะห์โดยพยายามหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือน ซึ่งพระเอกของการโจมตีแบบนี้ก็คือ ระเบิดร่อนขนาดเล็กที่ชื่อว่า จี บี ยู สามสิบเก้า บี Small Diameter Bomb เจ้าระเบิดตัวนี้ถูกออกแบบมาให้มีความฉลาดและแม่นยำเหมือนจับวาง ทิ้งจากเครื่องบินแล้วกางปีกร่อนเข้าหน้าต่างได้เลย แต่ปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นและกลายเป็นประเด็นข่าวในวันนี้คือ ความผิดพลาดครับ ในโลกของเทคโนโลยีไม่มีอะไรทำงานได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรายงานว่าระเบิด จี บี ยู สามสิบเก้า บี ที่อิสราเอลทิ้งลงมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในเลบานอน เกิดขัดข้องทางเทคนิคและไม่ระเบิดครับ พูดยังไงก็คือมันกลายเป็นระเบิดด้านที่ตกลงมาในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ แทนที่มันจะเป็นแค่เศษเหล็กที่ไม่มีค่า แต่มันกลับกลายเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาให้กับฝ่ายตรงข้ามทันทีครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าฮิสบอลเลาะห์ซึ่งครองพื้นที่อยู่ตรงนั้น ไม่ได้ปล่อยให้ระเบิดลูกนี้นอนตากแดดตากลมเฉยๆ พวกเขาเข้าถึงพื้นที่อย่างรวดเร็วทำการเก็บกู้ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่ได้เอาไปทิ้งครับ แต่เขาแกะเอาหัวใจสำคัญของมันออก
ตามรายงานระบุว่าฮิสบอลเลาะห์ได้ทำการถอนเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แผงวงจรควบคุม และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ออกจากตัวระเบิด แล้วส่งตรงไปยังกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านทันที เพื่อเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า reverse engineering หรือวิศวกรรมย้อนรอย ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะอิหร่านไม่ได้เป็นมือใหม่ในเรื่องนี้ ถ้าใครจำกันได้ เมื่อหลายปีก่อน อิหร่านเคยได้ซากโดรนสอดแนม อาร์ คิว หนึ่งเจ็ดศูนย์ Sentinel ของสหรัฐที่ตกในพรมแดนตัวเอง ตอนนั้นสหรัฐก็พยายามจะขอคืน แต่อิหร่านไม่คืนครับ แถมไม่กี่ปีต่อมา อิหร่านเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ ที่หน้าตาและระบบการทำงานถอดแบบมาจากของสหรัฐเป๊ะๆ นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า ขีดความสามารถในการแกะรอยเทคโนโลยีของวิศวกรอิหร่านนั้น ไม่ธรรมดาเลยครับ คำถามคือ แล้วทำไมสหรัฐถึงต้องเดือดร้อนขนาดนั้นกับแค่ระเบิดลูกเล็ก ๆ ลูกเดียว คำตอบอยู่ที่ไส้ในของ จี บี ยู สามสิบเก้า บี ครับ ระเบิดรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ดินระเบิด แต่มันบรรจุเทคโนโลยีป้องกันการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส หรือ Anti-Jamming Technology เอาไว้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงที่ช่วยให้อาวุธของสหรัฐและอิสราเอล สามารถพุ่งชนเป้าหมายได้แม่นยำ แม้จะถูกศัตรูเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณก็ตาม ถ้าอิหร่านสามารถไขรหัสการทำงานของระบบนี้ได้ พวกเขาก็จะรู้วิธีการสร้างระบบรบกวนสัญญาณที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือที่เรียกว่า jammer ที่เก่งกว่าเดิม นั่นหมายความว่าในอนาคต อาวุธราคาแพงของสหรัฐและอิสราเอล อาจจะกลายเป็นของไร้ค่า เพราะยิงไปก็ไม่ถูกเป้า หลงทิศหลงทางหมด นี่คือหายนะทางยุทธวิธีที่เพนตากอนกลัวที่สุดครับ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีรายงานข่าวที่น่าตกใจอีกกระแสหนึ่ง แม้ว่าจะยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการพูดถึงกันมากในวงการข่าวกรอง นั่นคือความเป็นไปได้ที่อิหร่าน อาจจะได้รับชิ้นส่วนของระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาดใหญ่ อย่าง จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด หรือ Massive Ordnance Penetrator ไปด้วย
ต้องบอกก่อนว่า จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด นี่คือพี่เบิ้มของวงการระเบิดครับ หนักเกือบ สิบสี่ ตัน ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดิน หรือฐานบัญชาการที่ซ่อนอยู่ในภูเขาโดยเฉพาะ ปกติแล้วระเบิดชนิดนี้ใช้งานกับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง ของสหรัฐเท่านั้น ซึ่งอิสราเอลไม่มีเครื่องบินรุ่นนี้ แต่ในสถานการณ์สงครามครับ ข้อมูลข่าวสารมักจะสับสน เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นระเบิดเจาะบังเกอร์รุ่นอื่นที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน การที่เทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ที่ใช้ทำหัวเจาะที่แข็งแกร่งที่สุด หรือเทคโนโลยีการหน่วงเวลาการระเบิด เพื่อให้ทะลุลงไปลึกที่สุด หลุดไปอยู่ในมือของอิหร่าน มันคือฝันร้ายของชาติตะวันตกครับ เพราะอิหร่านคือพันธมิตรที่แนบแน่นของรัสเซียและจีน ลองคิดดูนะครับ ถ้าอิหร่านแกะรอยเทคโนโลยีนี้สำเร็จ เขาคงไม่เก็บไว้คนเดียวแน่ ๆ ข้อมูลเหล่านี้อาจถูกส่งต่อให้รัสเซีย เพื่อนำไปพัฒนาระเบิดร่อนที่ใช้ในสมรภูมิยูเครน หรือส่งต่อให้จีนเพื่อพัฒนาขีปนาวุธของตัวเอง แลกเปลี่ยนกับเทคโนโลยีอื่น ๆ หรือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่สหรัฐกังวล จนเจ้าหน้าที่เพนตากอนต้องออกมาบอกว่า สถานการณ์นี้ละเอียดอ่อนหรือ sensitive มาก ๆ เพราะเทคโนโลยีที่พวกเขาทุ่มเงินวิจัยมหาศาล ใช้เวลาเป็น สิบ ปีกำลังถูกศัตรูเรียนรู้และลอกการบ้านไปแบบฟรี ๆ ภายในเวลาไม่กี่เดือน ความผิดพลาดครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่า สหรัฐและอิสราเอลอาจจะมั่นใจในเทคโนโลยีของตัวเองมากเกินไป จนลืมคิดถึงแผนรองรับในกรณีที่อาวุธเหล่านี้ ตกไปอยู่ในมือศัตรู การที่ฮิสบอลละและอิหร่านออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ หรือแม้แต่ปล่อยให้มีข่าวรั่วไหลออกมา มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยาครับ เป็นการบอกให้โลกรู้ว่า เทคโนโลยีตะวันตกไม่ได้เป็นอมตะ และไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป ในมุมของภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความเปราะบางของดุลอำนาจในตะวันออกกลางครับ การที่อิหร่านครอบครองเทคโนโลยีอาวุธระดับสูงมากขึ้น จะทำให้อิหร่านมีความมั่นใจในการต่อรอง หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับสหรัฐมากขึ้น บรรดาพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียหรือจอร์แดน ก็คงต้องเริ่มคิดหนักแล้วครับว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซื้อจากสหรัฐมา จะยังป้องกันอาวุธรุ่นใหม่ของอิหร่านที่อัปเกรดด้วยเทคโนโลยีสหรัฐเองได้หรือไม่ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงเทคโนโลยีก็เหมือนดาบสองคมครับ การพึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูงเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการป้องกันความเสี่ยงที่เทคโนโลยีนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของกองทัพสมัยใหม่ และเหตุการณ์ระเบิดด้านเพียงลูกเดียวในเลบานอนครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐ ต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ทางการทหารของตัวเองใหม่ทั้งหมด เพราะตอนนี้ตำราพิชัยสงครามฉบับสหรัฐ ได้ตกไปอยู่ในมือของคู่แข่งเรียบร้อยแล้ว สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่ง. อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีในเลบานอน แต่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคทำให้ระเบิดอัจฉริยะ จี บี ยู สามสิบเก้า บี ไม่ทำงาน สอง. กลุ่มฮิสบอลเลาะห์เก็บกู้ระเบิดได้ทำการถอดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำคัญ และส่งต่อไปยังอิหร่าน สาม อิหร่านกำลังทำการวิศวกรรมย้อนรอย หรือ reverse engineering เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีการนำวิถีและการต้านทานการรบกวนสัญญาณของสหรัฐ รวมถึงมีข่าวลือเรื่องการได้ชิ้นส่วนเทคโนโลยีระเบิดเจาะบังเกอร์ด้วย สี่ สหรัฐแสดงความกังวลอย่างมาก เพราะเกรงว่าเทคโนโลยีลับทางการทหารจะรั่วไหลไปถึงรัสเซียและจีน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและดุลอำนาจทางการทหารทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ความผิดพลาดในสมรภูมิ คือบทเรียนราคาแพงที่จ่ายด้วยความมั่นคงของชาติ สวัสดีครับ